มาร์ค เอ็น ซี ที รวมพลังฮิปฮอปลียังจี โชว์ความมั่นใจในเพลงใหม่พูลาจิ แฟรกซิยา การพบกันของสองศิลปินชั้นนำที่ก้าวข้ามขอบเขตระหว่างเคป๊อปและฮิปฮอปมาร์ค มาร์ค วง เอ็น ซี ที เอ็น ซี ที กับลียังจี อียองจี ในผลงานเพลงใหม่ที่ถ่ายทอดความมั่นใจผ่านการแรปสุดร้อนแรง พูลาจิ แฟรกซิยา ฟราคชี ซึ่งทันทีที่ปล่อยออกมาทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงออนไลน์ต่างๆ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประสบความสำเร็จดึงดูดความสนใจจากแฟนเพลงได้อย่างถล่มทลาย ทั้งการทะยานสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตเรียลไทม์ของ Bugs แพลตฟอร์มเพลงหลักในประเทศเกาหลีใต้ และการครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes Top Song ในประเทศไทย อินโดนีเซีย ชิลี ฟิลิปปินส์ มองโกเลีย ปารากวัย เวียดนาม ไม่เพียงเท่านี้ยังติดอันดับ ท็อป สิบ ใน สิบห้า ภูมิภาคทั่วโลก รวมถึงโคลัมเบีย คาซัคสถาน เปรู มาเลเซีย อุซเบกิสถาน สวีเดน บราซิล และกัมพูชา สำหรับเพลงใหม่ พูลาจิ แฟรกซิยา ฟราคชี เป็นเพลงแนวฮิปฮอปที่มีเบส แปดร้อยแปด อันหนักหน่วง และเสียงสังเคราะห์ที่ซ้ำไปซ้ำมาอย่างทรงพลัง ร่วมด้วยการเล่นคอร์ดสไตล์เฮาส์และเพิ่มองค์ประกอบของ ยู เค Drill ซึ่งเป็นแนวเพลงย่อยของฮิปฮอปทำให้เพลงนี้สามารถสะกดผู้ฟังได้ทันทีจากการแรปสุดเฉียบคมของมาร์ค มาร์ค ขณะเดียวกันก็นำเสนอเสน่ห์เฉพาะตัวที่เขาไม่เคยแสดงให้เห็นมาก่อน อีกทั้งแรปเปอร์ชื่อดังอย่างลียังจี อียองจี ยังได้มาร่วมร้องในเพลงนี้ด้านเนื้อเพลงถ่ายทอดภาพลักษณ์ของมาร์ค มาร์ค กับลียังจี อียองจี ที่มีบทบาททั้งในวงการเคป๊อปและฮิปฮอปโดยนำมาเปรียบเทียบกับ แฟรกซิยา ในฐานะศิลปินชั้นนำที่แสดงผลงานอันยอดเยี่ยมในพื้นที่ของกันและกันด้วยความมั่นใจ ยิ่งไปกว่านั้นมาร์ค มาร์ค ยังโชว์ฝีมือมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องและทำนองของเพลงใหม่ พูลาจิ แฟรกซิยา feat ลียังจี ซึ่งเผยให้เห็นถึงสีสันทางดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์และความสามารถที่โดดเด่นของเขา โดยมาร์ค มาร์ค จะพิสูจน์อีกครั้งถึงการเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้านที่ครอบคลุมแนวเพลงต่างๆผ่านการทำกิจกรรมโปรโมทที่ไม่ใช่แค่ในฐานะวง เอ็น ซี ที เอ็น ซี ที เท่านั้นแต่รวมถึงในฐานะศิลปินเดี่ยวเช่นกัน นอกจากนี้มาร์ค มาร์ค ได้แนะนำเกี่ยวกับเพลงใหม่ดังนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเริ่มทำในตอนที่มองย้อนกลับไปยังจุดยืนของผมในเคป๊อปและคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ และผมรู้สึกว่าคุณยังจี ยองจี มีคาแรคเตอร์ที่คล้ายกับผม ผมจึงขอให้เธอมาร่วมร้องเพลงนี้กับผม ซึ่งเธอก็ตอบตกลงด้วยความยินดีครับ ตามด้วย ผมคิดว่าคุณยังจี ยองจี กับผมน่าจะมีเคมีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ผมก็เลยอยากจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันให้ได้ครับ และเพลง พูลาจิ แฟรกซิยา ฟราคชี ก็ยืนยันว่าไม่ผิดจากที่คิดครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ คุณยังจี ยองจี ก่อนปิดท้ายว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ในที่สุดก็จะได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ และหวังว่าแฟนๆที่รอคอยจะชอบเพลงนี้กันมากๆนะครับ ผลงานเพลงสุดเท่ที่ผมทำร่วมกับคุณ Y O U N G J I ยองจี อย่างสนุกสนานเสร็จสมบูรณ์แล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการฟัง พูลาจิ แฟรกซิยา ฟราคชี ที่ร้อนแรงตลอดฤดูหนาวนี้และขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ อัศเจรีอัญประกาศคู่